สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนปี 2567 นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบสัตว์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาว ราศีมังกร ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน มังกรนะคะ นกเห็นถึงความพยายามนะคะ ความพยายามจากคนรักของคุณน่ะ จากคู่ของคุณน่ะ ที่เขาอยากจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ นกเห็นถึงพลังงานที่เขารักคุณมากๆ แล้วก็อยากจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ ขอดูไพ่ The Magician หน่อยนะ เด็กถือเหรียญ โอเค ถ้าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนนะคะ หรือเขายังดูไม่ค่อยทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ มากนักนะคะ นกมองว่าเดี๋ยว หลังจากนี้ค่ะ ความสัมพันธ์มันจะดูมีความพยายามมากขึ้นนะคะ มีความจริงจังมากขึ้นนะ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นในลักษณะของคนคุยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบสบายๆเนาะ ยังไม่ได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือคุณยังไม่ได้มีสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นกว่ากำลังจะเกิดการ คอมมิตเมนต์ นะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูพลังงานของความรู้สึกของเขาค่ะ Wheel of Fortune นะคะ โอ้ Tower โอเค เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเป็นในกรณีที่แบบมีปัญหากันไปนะคะ มีปัญหากันไปเขาก็จะวนกลับมาใน ชีวิตของคุณค่ะ นะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหา มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์มากจนเกินไปก็ได้ หรือเขาไม่ชัดเจน เขาไม่เลือกนะคะ เหยียบเรือสองแคมนะคะ หรือว่ามีตัวเลือกในชีวิตเยอะอะไรอย่างเงี้ย เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะ ชาวมังกร นกขอดูหน่อย มีชาววันพฤหัส ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ชาวธาตุ ไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็เมถุนขึ้นมานะคะ โอ้ เกิดเหตุการณ์ เสียใจ เสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของคุณขึ้นมาก็คือคนคนนี้นะคะจะกลับเข้ามา ขอโอกาสจากคุณอยากชัดเจนกับคุณนะคะอยากกลับมา มอบความรัก ที่อบอุ่นแล้วก็จริงใจให้กับคุณนะคะณเวลานี้นกมองว่าเขาก็เสียใจ เขาก็เสียใจนะที่แบบเขาทำผิดพลาดไปอ่ะ เขาเกิดการคิดการทบทวนแล้วนะคะณเวลานี้อ่ะตัวของคุณเองอาจจะมีความสุขกับชีวิตของ ตัวคุณเองได้แล้วอะค่ะ นกขอดูว่า พลังงานเขาเป็นยังไง เขาอยากไปต่อเขาอยากไปต่อจริงๆนะคะ เขาจะ take action เขาจะเข้าหาคุณจะพิสูจน์ ตัวเองเพื่อคุณนะคะ คนคนนี้น่าจะเงียบจากคุณไป หลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วนะ เนี่ยค่ะ จะกลับมาเขาอยากกลับมาเขาอยากไปต่อนะคะในช่วงเวลาที่เขาไปอยู่กับตัวเขาเองนกมองว่า เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะคะ เนี่ยอยากกลับมาพูดมาคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เขาจะมาง้อคุณจริงๆนะคะ โอ้คนที่มีปัญหากันไปนกมองว่ามีโอกาสที่จะ ได้ง้อกันละคนคนนี้จะกลับมาง้อคุณนะคะ The World นะคะชาววันเสาร์ชาวต่างชาติได้นะคะคนไกลได้นะ การ action กำลังเกิดขึ้นนะคะ เขาได้คิดได้ตัดสินใจแล้วนะว่าเขาจะกลับเข้ามานะคะเขาใช้เวลาในการคิดในการทบทวนแล้วความรู้สึกของเขาค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากมามอบความรักให้กับคุณนะคะ นกขอดูพลังงานของชาวมังกรหน่อย ความรู้สึกของคุณ นกว่าตัวคุณเองอะน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่คิดมากมาอยู่ช่วงหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้คุณเริ่มที่จะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้แล้วนะคะ อยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมนะคะ นกว่าคุณเริ่มจะดีขึ้นแล้วเพราะก่อนหน้านี้คุณหนักมากเลยอะกับความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็เจ็บมากๆนะคะกับเขาคนนี้อะแต่ตอนนี้คุณมาโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะคุณสงบอะจิตใจของคุณสงบมากๆนะคะ เหมือนคุณทำความเข้าใจยอมรับความจริงด้วยนะเป็นประมาณว่า ถ้ามันใช่ก็ใช่ มันจะไม่ยากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มันอาจจะไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ มันยากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหนื่อยอะเนาะ แล้วเหมือนเรายอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเบามากขึ้นนะ นกมองว่าอย่างนั้น มาดูหน่อยสิคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวราศีพิจิกขึ้นมานะคะ หมอแพทย์พยาบาลนะคะคนที่ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลได้นะ คนในเครื่องแบบเนาะทหารราชการตำรวจนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณจริงๆค่ะคนที่จบกันไปแล้วอะ10 ดาบ อยู่ที่คุณนะว่าคุณยังอยากที่จะ ให้โอกาสเขาไหมนะคะเพราะนกรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาดูสิคะถ้วยใบใหญ่มากเลยอะ อยากจะมามอบความรักที่จริงใจให้กับคุณคือเขาค่อนข้างชัดเจนอะในเรื่องของความรู้สึกของเขาอะค่ะ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณนะคะนกมองว่าตัวเขาเองอะ ก็ไม่ได้มีความสุขเนาะไม่ได้มีความสุขกับ ชีวิตของตัวเองมากนักนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ มีทิฐิเยอะนะคะแบบอยากเอาชนะอะไรก็ตามเนาะแต่ว่า สุดท้ายแล้วนะคะ อีโก้ของเขาฟอร์มของเขาก็ไม่ทำให้ที่จะรักษาคุณไว้ได้หมายถึงว่าการมีอีโก้ก็ทำให้ต้องสูญเสียคุณไปอะค่ะทีเนี้ยนะนกมองว่า คนคนนี้เขาอยากจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ เนี่ยอยากเริ่มใหม่นะคะชาววันอาทิตย์คนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะคนทางไกลนักเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับ ภาษาก็ได้นะคะคนคนนี้เนาะ ก่อนหน้านี้เขาน่าจะไม่ชัดเจนกับคุณหรือทำอะไรลับหลังคุณนะ แล้วก็อาจจะมีตัวตนที่แบบดูเจ้าชู้นะคะเจ้าเสน่ห์อะไรอย่างนี้นะ คือเขาอาจจะ toxic กับคุณอะค่ะคนคนนี้ แต่ตอนนี้เขาตัดคุณไม่ได้ เขามีความหวัง อยากจะกลับมานะคะเดี๋ยวนกขอดูว่าแล้วเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะชาวมังกร โอ้10ดาบ เขาจะติดต่อมาจริงๆนะคะ คนคนนี้ยังอยากอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะเข้าหาคุณค่ะ10ดาบคืออะไร เขายังไม่ยอมจบ หรือตัวเขาเองก็ยัง move on จากคุณไม่ได้นะคะ คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอ High Priestess การที่เขาได้ตระหนักรู้ก็ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ความรู้สึกในใจของเขาอะค่ะ ที่เขาเก็บเขาซ่อนเอาไว้อะ เป็นไปได้นะว่า ถ้าเกิด เขาไม่ได้มีเราแค่คนเดียวเนี่ย ในลักษณะที่เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ เขาก็น่าจะดึงเรากลับเข้าไปในความสัมพันธ์แบบนั้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรต้องตัดสินใจให้ดีนะคะ นะ ก็อาจจะยังไม่ได้รับความชัดเจนเนาะ แต่ถ้าเขาโสดนะคะ นกมองว่าคนคนนี้ยังตัดใจจากคุณไม่ได้ เขายังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เนาะ ก็มองว่าเดี๋ยวจะกลับมาง้อ จะติดต่อมา จะมาพูดมาบอกความรู้สึกต่างๆที่เขามีให้กับคุณนะคะ action ของเขาเป็นยังไงคะ การเปลี่ยนแปลงเนาะ เขาจะปรับปรุงตัวเองค่ะ เขาจะชัดเจนมากขึ้น จากที่เป็นคนที่ดูแบบ ไม่ให้ความมั่นใจกับเราเลยนะคะ มี การคบซ้อนหรือไม่ชัดเจนกับเรา หรือ มีตัวเลือกนะคะ ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอาจจะแบบกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ขอขยาย เขาไม่แน่ใจนะว่าเขาจะทำได้ดีหรือเปล่าในเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้การกลับมาคือเขาจะเปลี่ยนแปลงนะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณได้ขึ้นไพ่10ไม้คุณจะเห็นค่ะ คุณจะเห็นการพยายามการทุ่มเทในวันที่เขากลับมานะคะ คุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าเขาอะ คาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะ เขาไม่ได้กลับเข้ามาแล้วเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาได้เปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นนะ มาดูสิคะแล้ว แนวโน้มเป็นยังไงคะ เขาจะกลับมาขอโอกาสแหละ แต่เขาต้องพยายามมากๆเลยนะ กว่าที่เขาจะแบบ ชนะใจคุณได้ หรือการที่เขาจะกลับมา เขาต้องทำบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณรู้สึกเชื่อใจเขาให้ได้นะคะ นกมองว่าเขาจะพยายามอย่างหนักเลยแหละ 8ถ้วยเนี่ยบางคนนี่ไม่เอาแล้วนะคะ นะชาวมังกรไม่เอาแล้วคือแบบว่า เลือกที่จะไม่ไปต่อแล้วนะคะคือกลับมาก็ ปิดกั้นมีกำแพงนะคะไม่ต้องการคนคนนี้แล้วนะคะตัดแล้วไม่สนไม่แคร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย มีประมาณนั้นก็คือ มีความรู้สึกประมาณนั้นจริงๆเหมือนกับว่า ตัวเราเองเนี่ย เรามีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้แล้วแล้วเราก็มีความสุขมากกว่าที่เราอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะในกรณีที่แบบว่า กลับมาเราไม่ต้องการอะนกมองว่าบางทีเขาอาจจะมาช้าเกินไปสำหรับบางท่านบางคนนะคะ มาดูไพ่แนะนำให้กับชาวมังกรหน่อยนะคะ คนคนนี้กลับมาคือเขารู้สึกผิดแล้วจริงๆนะคะ เขากลับมาเพราะเขารักคุณเขากลับมาเพราะว่าอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่บอกว่าถ้าคุณไปต่อมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักครั้งนี้นะแต่ถ้าคุณไม่อยากไปต่อคุณยังรู้สึก ไม่สบายใจหรือคุณยังลืมเรื่องราวเก่าๆที่เขาเคยทำกับคุณไม่ได้ นะคุณก็ไม่ไปต่อก็ได้นะเพราะว่าการที่เรายังมีความทรงจำอะไรที่เกี่ยวกับเขาในด้านความเจ็บปวดอยู่อาจจะทำให้เราไม่มีความสุขก็ได้กับการไปต่อกับคนคนนี้นะคะ แต่ถ้าคนที่อยากจะไปต่อนกมองว่า เขารู้สึกผิดแล้วจริงๆเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็ในกรณีที่เขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะเขาอาจจะไม่โสดเขาอาจจะให้เราอยู่ใน จุดที่เป็นคนในความลับของเขาเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเสียใจน้อยใจเขาหรือว่าปวดหัวกับเขาอีกก็เป็นได้เช่นกันนะคะประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู คนโสดนะคะ คนโสดมังกรเป็นยังไงบ้าง คนโสด ความรักคนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไง พลังงานของคุณ โอ้รอความรักอยู่นะ คนโสดชาวมังกรคุณรอรักแท้ คู่บุญคู่บารมีรอเจอคนที่ใช่ High Priestess นกมองว่าคนโสดอ่ะคุณกำลังตามหาคนที่แบบ ความรู้สึกเดียวกันคนที่มองไปทางเดียวกันเข้าอกเข้าใจกันแบบลึกซึ้งอ่ะประมาณนั้นนะคะ เนาะมีความรักเข้ามาไหม คนโสดมีความรักเข้ามาไหมนกว่ามีนะมีคนอยากจะเข้ามา โอ้ พลังงานไม่โดดเด่นเป็นคนใหม่นะคะน่าจะเป็นคนเก่าๆที่ห่างหายกันไปแล้ว อยากกลับเข้ามาคุยกับคุณนะคะคนคนนี้เป็นคนทางไกลได้เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ มีพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมาด้วย ดูฟูไพ่บอกว่าคนคนนี้กลับมา ก็ต้องระวังนะคะว่าเขากลับมาเขาอาจจะไม่ได้แบบ คิดจะจริงจังกับเราไหมนะคะกลับมาเพราะว่า คือไพ่ The Fool อ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้มีสถานะให้กับเราและอีกอย่างหนึ่งการกลับมาของเขาอาจจะแบบเป็นความรู้สึกที่เสียดายหรือเปล่านะคะถึงกลับมานะคะ สี่ถ้วยในช่วงนี้คนโสดชาวมังกรยังจะไม่เจอคนที่ถูกใจสักเท่าไหร่นะคะคนที่คุณอยากจะ จริงจังด้วยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยยังไม่เจอนะคะแต่ถ้าถามว่ามีคนมาชอบไหม มีคนมาชอบมาจีบมาหยอดแต่ยังไม่ได้สานความสัมพันธ์ไปมากมายเท่าไหร่นะคะ มองว่าคุณยังอยู่ในช่วงเวลาของการ คัดเลือกไปก่อนนะคะในเรื่องของความรักยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะคะในช่วงนี้เนาะ10ถ้วยคุณต้องการอะไรที่มันมั่นคงชัดเจนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะ พัฒนาต่อได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนกรู้สึกว่า คุณอาจจะยังต้องรอไปก่อนนะคะเนี่ยในช่วงนี้ ก็ต้องระวังนะคะสำหรับคนที่ มีครอบครัวแล้วอาจจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับจะมีคนเข้ามาเนี่ยคนที่แบบว่าฐานะดีตำแหน่งหน้าที่การงานดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีครอบครัวแล้วแล้วก็เข้ามา ชอบคุณนะคะเพราะฉะนั้นนกมองว่าตัวของชาวมังกรคนโสดนะ บางคนยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะ ยังคิดถึงคนเก่ายังรอคนเก่าอยู่ แล้วก็ในกรณีที่คนเก่ากลับมาเนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าคุณอาจจะต้องดูให้ดีว่าเขากลับมาเนี่ยเขาจริงจังแค่ไหนนะคะไพ่บอกว่าคุณสามารถที่จะ พิสูจน์ได้นะ คือคุณ อยากให้เขาพยายามอะไรเพื่อคุณคุณก็ลองทำดูนะคะเผื่อคุณจะเห็นความพยายามของเขาถ้าเขายอมที่จะแบบพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณอ่ะนั่นหมายความว่าเขาน่าจะอยากกลับมาจริงๆนะคะคิดถึงคุณจริงๆเนาะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรเลยเขากลับมาแบบ ไม่พยายามเลยนะไพ่บอกว่า สิ่งที่คุณเคยเรียนรู้จากคนคนนี้นะคะก็เป็นคำตอบ ที่ชัดเจนสำหรับคุณอยู่แล้วนะคะว่าการกลับมาของเขาอะเขากลับมาทำไมนะคะ6ดาบ มีคนเก่ากลับเข้ามาจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอดูซิ3ใบสรุปกลับมาแล้วยังไงคะ10ดาว โอ้ คนคนนี้นะคะ โอเค นกมองว่าก็มีนะในกรณีที่เขากลับมาแล้วเขาอยากจริงจังกับคุณนะพลังงานรวมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกรู้สึกว่า เขากลับมาเพราะว่าเขารักคุณ เขารู้ใจตัวเองและเขาอยากกลับมาจริงจังก็มีนะคะ กรณีแบบนี้ก็มี แล้วในกรณีที่แบบก็แค่อยากจะกักเราไว้หรือแบบรู้สึกเสียดายไม่อยากเสียเราไปก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีเงื่อนไขกับเขาอะค่ะ ให้เขาพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณนะคะ เพื่อคุณจะได้คำตอบนะคะ ว่าเขากลับมาในรูปแบบไหนนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ